สวัสดีค่ะ พบกับ FK News เจาะประเด็นข่าวเกษตร วันอังคารที่ 27 สิงหาคม 2555 อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ปริมมีประเด็นข่าวที่น่าสนใจนำมาฝากกัน วันนี้ปริมจะพาไปดูผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ในพืชเศรษฐกิจที่น่าสนใจประจำปีพศ 2555 ของประเทศไทยกัน เรามาดูกันที่ตัวแรกนะคะ มันสำปะหลังมีผลผลิตเฉลี่ยอยู่ที่ 3.43 ตันต่อไร่ อ้อยมีผลผลิตเฉลี่ย 12.56 ตันต่อไร่ ยางพารามีผลผลิตเฉลี่ยอยู่ที่ 2.92 ตัน ปาล์มน้ำมันมีผลผลิตเฉลี่ยอยู่ที่ 263 กิโลต่อไร่ กาแฟมีผลผลิตเฉลี่ย 143 กิโลต่อไร่ ข้าวนาปีผลผลิตเฉลี่ยอยู่ที่ 329 กิโลต่อไร่ ในขณะเดียวกัน ข้าวนาปังจะมีผลผลิตสูงกว่าข้าวนาปีอยู่ที่ 666 กิโลต่อไร่ ปริมมีข้อมูลที่น่าสนใจเปรียบเทียบผลผลิตของปีพศ 2556 นะคะของ 2 พืชเศรษฐกิจที่น่าสนใจก็คือ มันสำปะหลังมีแนวโน้มว่าผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่จะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 3.51 ตันต่อไร่ อ้อยจะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 12.77 ตันต่อไร่ค่ะ มาต่อกันที่สถานการณ์การผลิตของพืชเศรษฐกิจที่น่าสนใจอยู่ 3 ตัวนะคะ ตัวที่ 1 ก็คือมันสำปะหลัง มันสำปะหลังมีเนื้อที่ในการเพาะปลูกลดลงแต่ราคากลับเพิ่มมากขึ้น ที่ลดลงอันเนื่องมาจากเกษตรกรเปลี่ยนพื้นที่ในการเพาะปลูกมันสำปะหลังไปเป็นการปลูกอ้อย เพราะว่าสถานการณ์ราคาของอ้อยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และเนื้อที่ในการเพาะปลูกอ้อยก็เพิ่มมากขึ้นอีกเช่นกันนะคะ ตัวที่น่าเป็นห่วงและน่าจับตามองก็คือสถานการณ์ของยางพาราและก็ปาล์มน้ำมัน เนื่องจากปัจจุบันนี้เกษตรกรมีพื้นที่ในการเพาะปลูกยางพาราเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะในแถบภาคเหนือและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งสวนทางกับราคาที่ลดลงอย่างต่อเนื่องของยางพาราและก็ปาล์มน้ำมัน ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะสำหรับวันนี้ปริมต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ